โรงเรียนบ้านฮั่ว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขตสอง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งเก้าห้า ตำบลนาทราย อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด หกสิบสาม คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด แปด คน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพรพิมลแก้วภูศรี ตำแหน่งรักษาการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านฮั่วค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายสารินทร์ กันสุริยบุตรครับ เป็นผู้พิการครับ รับการจ้างงานจากบริษัทแฟลชเอ็กเพรสครับ ตำแหน่งรับผิดชอบเป็นผู้ช่วยธุรการครับ
เป้าหมายและก็ภารกิจของหน่วยงานเรานะคะ โรงเรียนบ้านฮั่วเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะคะ เป้าหมายของการจัดการศึกษาของโรงเรียนก็คือในการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้บรรลุวัตถุประสงค์ของหลักสูตรนะคะ ให้เป็นให้ผู้เรียนอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็นเพื่อเป็นพื้นฐานในการเรียนในระดับที่สูงขึ้นค่ะ ประโยชน์และคุณค่าจากการจ้างงานของคนพิการในอดีตคนพิการที่ทางโรงเรียนนะคะที่ได้รับผู้พิการมาทำงานนะคะเป็นงานเอกสารธุรการต่างๆนะคะเช่นการรับหนังสือนะคะส่งหนังสือไปยังหน่วยงานต้นสังกัดนะคะแต่ปัจจุบันนะคะคนพิการก็ได้ทำหน้าที่นะคะรับผิดชอบมากขึ้นนะคะในด้านของเอกสารด้านการเงินและก็พัสดุก็ทำให้แบ่งเบาภาระหน้าที่ของคุณครูการเงินและก็พัสดุได้มากขึ้นนะคะปัจจุบันนี้ทางโรงเรียนเห็นว่านะคะความสามารถของผู้พิการและก็ศักยภาพของน้องพิการที่ได้มอบหมายให้ดูแลนักเรียนนะคะแล้วก็จัดการเรียนการสอนแทนคุณครูนะคะแทนคุณครูที่ต้องไปประชุมหรืออบรมนะคะในตามคำสั่งของหน่วยงานต้นสังกัดนะคะก็จะทำให้ห้องเรียนของเราไม่มีคุณครูนะคะก็จึงจำเป็นต้องมีคุณครูเข้าไปดูแลนักเรียนอันนี้ก็เป็นประเด็นท้าทายที่น้องคนพิการนะคะมีความสามารถในการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนแล้วก็ควบคุมดูแลชั้นเรียนเป็นอย่างดีก็เป็นการส่งเสริมศักยภาพของคนพิการให้มีความให้มีการพัฒนาการทำงานต่อไปค่ะ
ครับ ส่วนของเรื่องราวการประทับใจในการทำงานนะครับเนาะในหน่วยงานชุมชนและครอบครัวนะครับเนาะทางคนพิการผมก็ได้ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของหน่วยงานช่วยพัฒนา งานของคุณครูในโรงเรียนเนาะช่วยสอนเด็ก ได้ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้เด็กครับ แล้วก็ชุมชนก็จะมีการเข้าร่วมชุมชนไปปลูกไม้ ทำปุ๋ยหรือพัฒนา ด้านเกษตรพอเพียงครับ ส่วนเรื่องการแบ่งปันนะครับเนาะก็จะมี เก็บเงินของของผู้พิการนะครับ จะมีผมว่าจะเก็บเงินไว้ ซื้อเสื้อผ้าให้กับเด็กนักเรียนที่ยากจนครับ หรือว่าไม่มีทุนการศึกษาครับ ในด้านโครงการ เจ็ดสิบ วันมหัศจรรย์การเปลี่ยนแปลงทางด้านสุขภาพของผู้พิการ ผู้พิการได้ มีการออกกำลังกาย แล้วก็ ทานอาหารที่เป็นประโยชน์ทำให้ผู้พิการมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็ มีความรับผิดชอบในการ กิน ในของตัวเองครับ ส่วนด้านการออมผู้พิการได้มีการเฉลี่ยเงินจากการทำงาน ใน ราย เดือนละ หนึ่งพัน บาท เก็บไว้เป็นการออม อีก หนึ่งพัน จะเป็นการทำนำไปเป็นธุรกิจ เสริม ส่วนธุรกิจเสริมของผู้พิการก็จะเป็นการเลี้ยงหมูครับ เป็นการเลี้ยงหมูแม่พันธุ์ครับ จะใช้เวลาในการเลี้ยงประมาณ สี่ เดือนก็จะได้ลูกแล้วก็นำลูกหมูมาเลี้ยงต่ออีก สี่สิบห้า วัน เพื่อจำหน่ายเป็นอาชีพเสริมครับ ในส่วนเรื่องของการปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียวนะครับ ตามโครงการของ มูลนิธินวัตกรรมทางสังคมนะครับ คนพิการได้มีความสนใจและเห็นว่าเป็นประโยชน์ ต่อชุมชนและ สภาพแวดล้อมของ โลกนะครับ คนพิการได้เข้าร่วมกับทาง ชุมชนอบต.ในการนำ กล้าไม้ มาเพาะปลูกแล้วก็นำไปปลูกทดแทนในป่าเสื่อมโทรมด้วยครับ ในของหมู่บ้านของตนเองนะครับเนาะ ในกรณี อีก โครงการสนับสนุนนะครับเนาะในโครงการ โมเดลวันละสิบบาท คนพิการเล็งเห็นว่า โมเดลวันละสิบบาท มีประโยชน์ต่อผู้พิการนะครับ เพื่อเสริมสร้าง ให้คนพิการที่ไม่ได้รับการจ้างงานได้มีโอกาส ได้สนับสนุนการจ้างงาน เพิ่มขึ้น ครับ นี่ขอต่อเลยครับ
อ๋อ เอ่อการจ้างงานคนพิการเชิงสังคมนะคะ ทางหน่วยงานหรือว่าโรงเรียนของเรา ก็ได้รับประโยชน์นะคะ ก็คือหน่วยงานมีบุคลากรสนับสนุนเพิ่มขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ขาดแคลนบุคลากรนะคะ ก็คือขาดบุคลากรครูนะคะ เราก็ได้หาน้องคนพิการนะคะ มาช่วยเหลือสนับสนุนงานของโรงเรียน ทำให้ภาระงานของเราบรรลุวัตถุประสงค์ได้นะคะ แบ่งเบาภาระหน้าที่ของคุณครูนะคะ เพื่อที่คุณครูจะได้มีเวลาในการจัดการเรียนการสอนนะคะ แล้วก็ดูแลนักเรียนนะคะ ห้องเรียน ให้การเรียนการสอนมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ โอกาสนี้ก็ขอขอบคุณบริษัท Flash Express นะคะ จำกัด และก็มูลนิธินวัตกรรมทางสังคมที่ได้สนับสนุนช่วยเหลือคนพิการในการจ้างงานค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ